สวัสดีครับ ผมก็จะมาอันนี้ผมพี่พงษ์นะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าร้านพี่อยู่ไหน เพราะว่าในเพจพี่อะคือพี่ลงคลิป ที่ใต้คลิปกับในข้อมาตามเพจว่าร้านพี่อยู่ตรงไหน ถามมาเยอะพี่เลยตอบทีเดียวเลยว่าเดี๋ยวอยู่ตรงไหนพี่มีกี่สาขาอะไรยังไง ทางเดินมาทางมาไงง่ายไหมงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวพี่ไปบอกรายละเอียดแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนไป เราจะมาดูว่าร้านพี่อยู่ตรงไหนพี่กัดแบบแน่ๆเลยก็คือ พี่มี2สาขาเอาสาขาหนึ่งก่อนสาขาที่เริ่มต้นก็คือ พี่อยู่จังหวัดเพชรบุรีเพชรบุรีเนี่ยจะมีโรงเรียนเบญจมะซึ่งถ้ามาเพชรบุรีเนี่ยถามใครๆก็รู้จักโรงเรียนเบญจมะพี่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเบญจมะเลยโรงเรียนเบญจมะจะมีเซเว่นอยู่หน้าโรงเรียนพี่จะถัดเซเว่นมา3บ้านนิดเดียวเลยมาโรงเรียนเบญจมะถูกว่าฝั่งตรงข้ามโรงเรียนก็เป็นร้านพี่แล้วใครๆก็รู้จัก ส่วนสาขา2เนี่ยพี่จะอยู่ระหว่างโรงเรียนคงคากับโรงเรียนพรหมาซึ่งเป็นโรงเรียนดังของเพชรบุรีเลยโรงเรียนพรหมาแต่พี่จะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงเรียนพรหมานะอยู่น่าจะอยู่ระหว่างกลางเลยระหว่างคงคากับพรหมาแล้วก็มีอีกพิกัดหนึ่งก็คือนอกจากอยู่ตรงกลางระหว่างโรงเรียนพรหมากับคงคาแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามพี่จะเป็นตลาดเพชรไพบูลย์ซึ่งเป็นตลาดที่ใครๆในเพชรก็รู้จักมันจะมีโลตัสอยู่ในนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเพชรไพบูลย์นะประมาณนี้แหละ อย่างที่รู้ๆร้านพี่มีการแข่งการ์ดจากที่เห็นในคลิปแต่คราวนี้พี่จะลงรายละเอียดจะมาบอกรายละเอียดนะร้านพี่เนี่ยแข่งทุกๆวันเสาร์ย้ำนะทุกวันเสาร์เวลาประมาณบ่ายสองพี่ตอนนี้พี่มีแข่งอยู่2การ์ดก็คือบัดดี้กับแวนแต่พี่จะแข่งแวนก่อนนะบ่ายสองก็คือพอแข่งแวนบ่ายสองเสร็จเราก็จะต่อด้วยบัดดี้เลยจะเป็นการสลับกันระหว่างสาขา1กับสาขา2เสาร์นี้สาขา1เสาร์ต่อไปก็สาขา2พอเสาร์ต่อไปก็กลับมาสาขา1เสาร์ต่อไปก็กลับไปสาขา2ถ้านอกจากวันไหนฝนตกพี่ก็จะย้ายจากสาขา2มาเป็นสาขา1การสลับที่ยังเหมือนเดิมนะสมมุติว่า เสาร์ที่1พี่แข่งที่ร้าน1เสาร์ที่2ฝนตกต้องไปแข่งที่สาขา2ฝนตกก็เลยกลับมาที่สาขา1เสาร์ที่3ก็ยังเป็นสาขา1อยู่นะเสาร์ที่4ก็จะเป็นสาขา2เข้าใจนะอันเนี้ยมันจะมีการ์ดอีกตัวหนึ่งซึ่งมาแรงมากเป็นการ์ดโปเกมอนแรงจริงๆแรงมากๆจนเด็กๆก็บอกพี่ต้องจัดแข่งแล้วโอเคโปเกมอนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจัดแข่งประมาณชุด2ก็คือเดือนเมษายนที่จะถึงเนี้ยเมษายน62เนี่ยเพราะว่าทางบริษัทเขาแจ้งว่าพอชุด2ออกเนี่ยก็จะมีการ์ด promo มาให้พี่จัดแข่งโอเคพี่ก็เลยจัดเป็น3การ์ดแต่ตอนนี้กำลังโหวตอยู่ว่าการ์ดโปเกมอนเนี่ยจะไปเสียบตรงไหนดีจัดเที่ยงจัดเย็นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่โดยหลักๆตอนนี้มี2การ์ดการ์ดที่3กำลังจะจัดคือแวน ต่อด้วยบัดดี้แล้วก็โปเกมอนกำลังโหวตกันในร้านอยู่ ส่วนถ้าเกิดจะติดต่อกับพี่เนี่ยพี่จะทิ้งเพจไว้ล่างคลิปเสมอๆก็ลองคลิกดูแต่บางงานพี่ดันไปก๊อปพี่จำไม่ได้แล้วไหนก๊อปแล้วปรากฏว่าพี่ก๊อปไว้นานแล้วก็เพจของ Facebook มันจะเปลี่ยนทุกเดือนมันจะเปลี่ยนติ่งเปลี่ยนจุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยโดยปกติแล้วพี่จะไปคลิกที่ลิงก์ได้เลยเพจพี่นะแต่ถ้าเกิดคลิกแล้วอันไหนเก่าๆมันพลาดก็คือเพจพี่จะเป็นภาษาไทยและภาษาไทยเลยนะร้านการ์ตูนพี่พงษ์ภาษาไทยเลยง่ายๆการจะซื้อของขายของหรือมีข้อสงสัยคลิกเข้าไปในเพจเลยเดี๋ยวพี่ตอบเองเลยในร้านพี่ไม่ให้คนอื่นตอบบางวันอาจจะช้าหน่อยพี่ลืมเข้าแต่ก็จะตอบทุกๆคนส่วน ID Line ก็อยู่ในข้างล่างลิงก์อ่ะก็คือพี่พงษ์07เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เบอร์มือถือก็ทิ้งไว้ที่ลิงก์ข้างๆทุกครั้งอ่ะที่ติดต่อจะอยู่ที่ลิงก์ข้างๆข้างล่างรูปอ่ะพอน้องๆดูคลิปเสร็จก็เลื่อนลงมาดูนิดนึงก็จะเห็นพี่จะทิ้งที่ติดต่อไม่ว่าใครอยากได้ให้พี่โฆษณาอะไรก็ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยไม่ว่าการให้ช่วยการตัดต่อก็มีเด็กม.ต้นไอ้ม.ปลายละมันก็หัดตัดต่อมันก็รับจ็อบเดี๋ยวพี่ก็ติดต่อเองให้ไปคุยกันเองหรือว่าอยากโฆษณาอะไรก็ติดต่อมาที่เพจพี่ราคากันเองก็มาคุยกันได้มีอะไรอีกไหมอยากรู้อะไรไหมก็คลิกถามที่ใต้รูปได้เลยพี่เห็นพี่ก็จะมาตอบหรือเข้าไปในเพจเหมือนเดิมส่วนน้องๆที่บอกว่าร้านพี่มีอะไรมั่งข้อมาถามพี่เหลืออะไรมั่งมาดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรแต่ของเนี่ยจะเติมตลอดพี่จะเติมทุกอาทิตย์เลยพี่ก็ไปซื้อเองขับรถออกจากนี่ตี 4กลับมาก็บ่าย 3เนี่ยอันเนี้ยของก็มี อุปกรณ์ต่างๆมีแวนการ์ดแวนการ์ดอยู่2แถวบนแล้วก็บัดดี้ไฟก็อยู่2แถวล่างค่ะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ลองดูอยากได้ชุดไหนเก่าๆพี่ก็พอมีบ้างแต่ว่าชุดไหนมันหมดก็จะไม่ได้ไปก็จะหายากก็จะไม่มีอันนี้ก็เป็นซองต่างๆ sleeve ต่างๆแล้วก็มาดูว่าแวนเรามีอะไรบ้าง ใครที่ถามมาว่ามีอะไรบ้างครับพี่ถ่ายรูปให้ดูหน่อยเราก็ดูจากคลิปนี้เลยแล้วกันนะ นี่ก็จะเป็นแวนการ์ดต่างๆแล้วก็มีแฟ้มเก่าๆพี่ก็ยังเหลือนะในลายเก่าๆแล้วก็เดี๋ยวแวนยังไม่หมดแวนก่อนทีละแถว เราก็ดูไปมีอะไรเราก็ สงสัยชุดไหนก็พอดดูแล้วก็พี่เอาอันนี้ร้านพี่ส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะ ลืมบอกไปว่าร้านพี่ รับส่งทางไปรษณีย์ด้วยราคาก็ตามป้ายที่แตะบอกเลยเห็นไหม แวนการ์ดพี่จะขาย120กับ125นะครับส่วนบัดดี้ก็จะมี99 109 บาทกับ119 บาท ลูกเต๋าเนี่ย15 บาท อันนี้เหลือ2สีเดี๋ยวพี่จะเติมเรื่อยๆครับ
การ์ดโปเกม่อนครับ
อันนี้เป็น starter คลิปต่างๆเนี่ยที่คือพี่จะลงทุกสัปดาห์เลยนะอย่างเช่นแวนการ์ดพี่ก็ลงแมตช์ชิงบัดดี้พี่ก็ลงแมตช์ชิงพี่ก็จะอัพสมมติแข่งวันเสาร์เนี้ยพี่ก็จะอัพประมาณอาทิตย์จันทร์อังคารประมาณเนี้ยแล้วแต่จะตัดต่อเสร็จถ้าครั้งไหนไม่ตัดต่อพี่ก็จะอัพลงวันเสาร์ไปเลยช่วย subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้พี่เป็นกำลังใจหน่อยเพราะว่าตอนนี้เลยบอกเลยนะว่าแวนการ์ดเนี่ยยอดแย่แล้วไม่ว่ายอดวิวแวนการ์ดกำลังโดนการ์ดอื่นๆตีใครที่รักแวนการ์ดช่วยพี่แชร์ช่วยพี่ไลค์หน่อยโอเคบ๊ายบาย